ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาทำเกี่ยวกับดอกกุหลาบนะคะเข้าที่มีกลีบกันนะคะ เป็นดอกกุหลาบตูมอะค่ะ แต่ว่ามีกลีบนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ มีริบบิ้นสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นขนาดความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็ พับครึ่ง นะคะ เราจะทำฐานแปดกันนะคะ เหมือนเดิม เราพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน ก็จะเอา อันแรกนะคะ แล้วก็อันที่สองสอดอันแรก นะคะ อันที่สามนะคะ เราก็จะ สอดเข้าไปในอันที่สองแบบนี้นะคะ ส่วนอันที่สี่นะคะ ก็จะสอดที่อันที่สาม เราจะสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ จับเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ นะคะ เรียบร้อย นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะคะ ก็คือให้ไขว้กันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้สีข้าง จับอันต่อมานะคะ พาดขึ้น นะคะ อันที่สองก็พาดไขว้อันที่หนึ่ง อันที่สามก็พาดไขว้อันที่ สอง นะคะ อันที่สี่นะคะ ก็จะสอดใต้อันที่สอง อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ จะได้ฐานแปดเรียบร้อยนะคะ ฐานแปดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม นะคะ ขึ้น รูปกันเลยนะคะ แล้วก็จับเส้นหนึ่งมานะคะ แล้วก็จับที่สอง เส้นที่สองพาดลง พาดบนนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามพาดบนเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ก็พาด บนเส้นที่สามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นำเส้นด้านล่างนะคะ สุด นะคะ วางลง แล้วก็นำเส้นที่ห้า พาดลงเส้นที่สี่ นะคะ แล้วก็เอาเส้นข้างล่างวางลง เอาเส้นที่หก พาดเส้นที่ห้า นะคะ เสร็จแล้วก็วางลงอีกนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่ หกนะคะ พาดลงเส้นที่ห้า แล้วก็อ่าเส้นข้างล่างสุดนะคะ วางลงเหมือนกัน แล้วก็เอาเส้นที่เจ็ดพาดเส้นที่หก นะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้ วางออกเมื่อกี้พาดไปนิดนึง <laughs> นะคะ สลับเส้นกันนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ทีนี้พอวางลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำเส้นข้างล่างสุดนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเห็นช่อง เราก็สอดเข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ดึง นะคะ พอเส้น ถัดมานะคะเราก็จะ สอดช่องเดิมนะคะแต่ว่าไป โผล่ที่ช่องที่สองแล้วก็ดึง นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเช่นกันสอดเข้าช่องเดิมนะคะแต่ไปโผล่ที่ช่องที่สาม นะคะแล้วก็ดึง นะคะเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ นะคะเพื่อที่จะให้ ลูกมันสวยนะคะ ให้งานออกมาสวย นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ จับ เส้นใดเส้นหนึ่งออกมานะคะ แล้วเราจับเส้นนี้เราก็จะนับหนึ่ง สอง สามแล้วเราก็จะพาดลง นะคะ เช่นกันนะคะจับแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็พาดลง นะคะ เช่นกันค่ะถัดมาเหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลยกับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ พาดลงเหมือนกัน นะคะ ถัดมานะคะเราก็จะพาดลงเหมือนกันทีนี้เวลาพาดอะค่ะมันก็จะพาดตามเส้นเส้นรอยนี้ใช่ไหมคะ จับเส้นนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเห็นช่องที่มันว่างอยู่ เห็นไหมคะ เห็นช่องที่เห็นที่ที่เป็นรูอยู่แล้วก็เอาเส้น แรกของสามเส้นน่ะนะคะ สอดเข้าไปในเส้นแรกในช่องแรก นะคะเสร็จแล้วก็เอาช่องเส้นที่สอง ผ่านช่องแรกนะคะแต่ไปโผล่ช่องที่สอง เส้นสุดท้ายผ่านช่องแรกเหมือนกันนะคะแต่ไปโผล่ช่องที่สาม นะคะแล้วก็ดึง นะคะเสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะคะดึงให้กระชับนิดนึง นะคะ แล้วก็ ใส่เหรียญลงไป นะคะแล้วมาดูต่อไปนะคะพอดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็นับถัดจากเส้นที่เราดึง เส้นที่เราหยิบมานะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอด สอดในเส้นที่เราเราดึงมานะคะ เสร็จแล้วก็ถัดมาเช่นกันค่ะดึงมาแล้วก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็สอด นะคะอันนี้ก็เช่นกันทำจนครบแถวนะคะทำจนครบแถว นะคะทำจนครบแถวเลย นะคะ เอาละค่ะ เมื่อครบแถวแล้วนะคะ จะดึงให้กระชับขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็มาดูนะคะ ตอนต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะทำกลีบละ เช่นกันค่ะ จับ จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ จับเส้นใดขึ้นหนึ่งขึ้นมา จับอย่างนี้นะคะ ดึงขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็พลิกเส้นเขาขึ้นมา
นะคะ
ช่องอันนี้ใช่ไหมคะ ดึงขึ้นมาเสร็จแล้วโน้ม โน้ม โน้มริบบิ้นไปข้างหน้านะคะ แล้วก็หักเขา แล้วก็สอดกลับเข้าไปในเส้นเดิมของเขา อย่างนี้นะคะ อย่าไม่ต้อง ไม่ต้องตึงมากหลวมๆนะคะ อันต่อไปเหมือนกันค่ะ นะคะ อันต่อไปก็ผ่านมาช่องแรก ดึงเขาเข้าไปช่องที่สอง นะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ดึงเขา ผ่านลงช่องนี้แล้วก็ดึงเขาเข้ามานะคะ ถัดมา ก็ทำอย่างนี้ไปจนช่างจนครบทุกเส้นนะคะ ผ่านลอดช่องไปนะคะ นะคะ แล้วก็ ขึ้นมา ก็ดึง เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สอดเข้าไป แล้วก็ให้มันลอดออกมานะคะ ให้ครบแปดเส้น แปดช่อง เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมานะคะ ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้กระชับ นะคะ พอดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็หันกลับมาดูว่ากลีบมันสวยไหม ถ้าไม่สวยเราดึงอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้กลีบออกมาสวยขึ้นนะคะ นะคะ อย่างนี้ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาทำกลีบกันค่ะ
กัน
ที่ จับเส้นนี้นะคะ ดันเข้าไปข้างบน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จับริบบิ้นนะคะ ม้วน กลับมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เห็นช่องนี้ใช่ไหมคะ ช่อง ของริบบิ้นถัดมา ช่องถัดไปอะนะคะ เสร็จแล้วก็สอด สอดนะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็จะได้กลีบ แรกแล้วนะคะ เอาใหม่นะคะ ดึงเข้าไปข้างหน้านะคะ <coughs> เสร็จแล้วก็ <coughs> ม้วนนะคะ แล้วก็จับ ลงในช่องถัดมานะคะ ลงในช่องถัดมานะคะ เสร็จแล้วก็ดึง ดึงกลีบเขาขึ้นมานะคะ จัดเขานิดนึงก็ได้นะคะ นะคะ ทำอย่างนี้จนกระทั่งครบ แปดเส้นนะคะ เราก็จะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ ก็คือจับไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ม้วน เสร็จแล้วก็ถัดในช่องถัดไปนะคะ สอดเข้ามา อย่างนี้นะคะ เก็บด้ายให้ก่อนนะคะ ก็สอดเข้ามาในช่องถัดไป เสร็จแล้วดึงนะคะ นะคะ อย่างนี้มือดิฉันอาจจะเก้งกั้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งหัดทำอะค่ะ แต่ว่าก็อยากแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้ว่า ถึงแม้จะเพิ่งหัดทำ แต่ก็อยากแนะนำต่อ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้อะนะคะ นะคะ เราก็จะดึงนะคะ ดิฉันเอาให้เห็นหน่อย เห็นไหมคะ เราก็จะสอดในช่องถัดไปนะคะต้องให้มันโผล่มานะคะ ตรงนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ ไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันอาจจะดิฉันอาจจะยังไม่เก่ง อ่า นะคะ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ อ่า นะคะ สอดไปเสร็จแล้วก็ดึงนะคะ เรียบร้อย พอครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ด้ายมันจะมาอยู่ด้านในนะคะ เราก็ต้องเก็บด้ายสอดขึ้นไปนะคะ เวลาเก็บด้าย เก็บ <laughs> ขอโทษ เก็บริบบิ้นน่ะนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้น อ่ะ เราเริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นอันนี้นะคะ จับขึ้นมา แล้วก็สอดใต้ ใต้ริบบิ้นอันถัดมานะคะ เพื่อให้เขาโผล่ที่ช่อง ต้องให้เขาโผล่ในช่องช่องระหว่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแต่ทีนี้เวลาที่เราดึงอะค่ะตรงนี้กลีบมันจะขึ้นไปด้วยเราก็จับเขานิดหนึ่ง นะคะจับเขานิดนึงเพื่อที่จะให้เขาอยู่เป็นเป็นเป็นกลีบที่สวย นะคะ เนี่ยมัน ดัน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 ปลายกลีบไว้อะค่ะ นะคะแล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมานะคะตรงนี้เขาก็จะจะสวยนะคะ เหมือนกันค่ะเดี๋ยวดูต่อไปนะคะ หยิบอันนี้นะคะเสร็จแล้วก็ ดันกลีบนี้ไว้นะคะแล้วก็สอดเข้าไป เห็นไหมคะให้โผล่ตรงกลางของอีกช่องหนึ่งแล้วก็ดึง นะคะของเขาก็จะสวย เหมือนกันนะคะ ทำไปจนกระทั่งครบแปดเส้นนะคะ นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลีบเขาจะแบน กลีบแบนแล้วไม่ค่อยสวยนะคะอาจจะไม่ต้องดึงตึงมากก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้กลีบมันลอยมาก อย่างนี้นะคะ ทำให้ครบแปดเส้นนะคะ จริงๆก็ต้องมือเบาๆอะค่ะ แต่ดิฉันแอบมือหนัก แต่ดิฉันเนี่ยมือหนัก อ่า เรียบร้อยนะคะก็จะได้กลีบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเก็บริบบิ้นนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะตัดปลายที่เกินมานะคะตัดปลายที่เกินมานะคะ เป็นอันเสร็จนะคะเราก็จะได้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบตูมนะคะดอกกุหลาบตูมที่มีกลีบ อย่างนี้นะคะ ค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะมาทำดอกอะไรขอบคุณนะคะ